มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการจัดการประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพิจารณาการจัดงานวันเกิดหลวงปู่ไต้ฮงโจ๋วซือกงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายอเนกพงษ์คูณทรัพย์สิน ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ได้มอบหมายให้นางกุลภัสสร เกษมสิริชูวงศ์ รองประธาน และเลขาธิการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ และนายไพวงษ์ ชำนินาวากุล รองประธานและเหรัญญิกมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ เป็นประธานการประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ เรื่องแจ้งเพื่อทราบกิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเรื่องเพื่อพิจารณาการจัดงานวันเกิดหลวงปู่ไต้ฮงโจ๋วซือกงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในปีนี้นะคะตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่าน ร่วมงานประจำปีมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ โดยภายในงานมีการจัดแสดงมหรสพงิ้ว สามวัน สามคืน อีกทั้งได้จัดเตรียมอาหารเลี้ยงสาธุชนผู้มาทำบุญทุกวันนะคะ สำหรับวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที คณะกรรมการจะมีพิธีถวายเครื่องสักการะกราบไหว้หลวงปู่ไต้ฮงโจ๋วซือกง เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว และมาร่วมต้อนรับคณะผู้ใหญ่ใจบุญจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะมาทำบุญกันเป็นจำนวนมากนะคะ ดังนั้นทางมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ จึงขอเชิญชวนคณะกรรมการทุกท่าน และสาธุชนชาวจังหวัดสมุทรปราการและใกล้เคียง มาร่วมงานวันเกิดหลวงปู่ไต้ฮงโจ๋วซือกง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาตพรภูมิโคกรัก ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการค่ะสำหรับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาโดยประมาณ มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการได้จัดประชุมวิใหญ่วิสามัญครั้งที่ สามทับสองพั ห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ เพื่อปรึกษาหารือในการจัดเตรียมงานประจำปี งานวันคล้ายวันเกิดขององค์หลวงปู่ไต้ฮงกง ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยในงานวันนั้นนะคะ เราจะมีสาธุชนจำนวนมากมายศิษยานุศิษย์ซึ่งเป็นนับถือหลวงปู่ไต้ฮงกง จะมาทำบุญกราบไหว้เพื่อรำลึกถึงองค์หลวงปู่ไต้ฮงกง ที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตา และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ อันดีงามของมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ตกทุกข์ได้ยากตามปณิธานขององค์หลวงปู่ไต้ฮงกง จึงขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่านนะคะ มาร่วมกันสืบสานปณิธานหลวงปู่ไต้ฮงกง มาร่วมทำบุญงานวันคล้ายวันเกิด วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ถนนท้ายบ้านซอย สิบเจ็ด ขอบคุณค่ะ